ตัด เดี๋ยวก่อน เนี่ยตัดไปกล้วยก่อนแล้วก็ ตัดแล้วก็เอาไปลด ลนใบตองให้มันเยี่ยวแล้วแต่ไม่ลนมัน
ไม่ต้องค่ะเอานี่เลย
เอานั่นเลยนะไม่ต้องเอาตังค์ไว้ก่อน
ค่ะ
ที่การรองฟองวิธีการตอนรองฟองให้น่าจะยาย
ตรง
ตรงมีใบรองตายอีกทีนึง
แป้งผสมกันแล้วบัก กวนให้มันละเอียดให้มันเข้ากัน นะคะแป้ง นี่มันเหลวได้ได้ที่แล้วเนี่ยเออเห็นไหมมันเหลวเลยนี่มันมีต้องกะละมังนี่กัน
ไม่เดี๋ยวไม่เรียก
บอกว่ามันจะรวมมาเร่งเดียวเลยมันจะได้รสชาติ
กาไม่แจะ นี่ตำมด เดี๋ยวตักตักตักกลางกันใส่ตักไปก่อนนะตักตักไม่ละ จะใส่ฟองแบบนี้แหละค่ะเอาไปนึ่ง
อืมเสร็จเลยยัง
เดี๋ยวที่นึ่งไว้แล้วค่ะ
อ่าเห็นไอ้นี่นึ่งนึ่งแบบเจ้าตอนเดียวสิเจ็ดเราเรียกว่ากำหยกไปแค่ตัว เร็วเล็กเดียวเหนียว
มาโช อ๋อเป็นเหล้าอยู่ลุยเนาะเดียวไม่ได้ที่ก็ไปเลยอย่างเดียวเลย
มันไปได้แล้วลุยลุย วิธีการตัดกระตุ้น
ตอนนี้ค่ะ
ได้บันเนียนอยู่ยะ
ในปันนี้มันไม่สวยแต่พอตัดตัดใบตองออกแล้วมันจะสวยค่ะ จะสวยแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปใต้
ไหนเรื่องไหนล่ะ
อ๋อตัดกรอบกลาง
อ่ะมันจะออกมา
เก้าสิบ
ๆเก้าสิบตัวนี้
ตอนตอนนี้ยังเก่าสิแต่ตอนนี้สิวะ
ตัวนี้เก้าสิบ
ใต้เก้าสิบเหลือไม่ใจขึ้นไหนลุงก้องเปือนวะ
อ๋อเหล็กนู่เหล็กนู่
ที่แรก
ต้นทุนคือใบตองหมา
ใบใบตองจะเพลง
ลงมา เลี้ยวกับน้ำตาล
ที่ต้องเหลือลูกนี้ได้กิโลนุ่มมาค่ะ
ไอ้ที่รู้นู้นเลย ได้ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเลือดโล
กล่าวนึกสั้นๆว่า
ไอ้ไอ้นาเลย
ว่าได้เริ่มผลิตขนมเข่ง
จ้ะ อ๋อ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนมานานประมาณกี่ปีแล้ว
ไอ้นาไอ้นาเลยค่ะ
นะคะแล้วก็ขายกิโลละเท่าไหร่ซึ่งเรายืนราคานี้มานานเท่าไหร่แล้วแล้วก็ลูกค้าเราเนี่ยที่นิยมของเราเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งก็คุณภาพ
ค่ะ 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 ค่ะ
รสชาติมาตรฐานแล้วก็ราคาก็คือคงเดิมแล้วก็มีลูกค้า โอเคค่ะ หรือว่าหยอดไข่อะค่ะในช่วง
หยอดไข่
มันย่อยคล้าย
เทศกาลตรุษ โอ้โหโตโต
อืม
มีหมด
อืม
มันทำยาก
มีมันเที่ยว
โอ้ก็ เอาเลยไปต่อยหน่อยให้มันจะได้เห็นเด่น ทำเมื่อก่อนก็ตำนิดหน่อยอ่ะตำไม่มากหรอกค่ะเมื่อก่อนอ่ะแล้วมาตอนนี้ตำเยอะค่ะเพราะลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะขนมที่นี่อ่ะทำกับใบตอง แล้วคนก็ชอบนิยมใบตองค่ะก็ที่ขายดีก็เพราะว่าคุณภาพด้วยค่ะ อร่อยด้วยสะอาดด้วยค่ะตอนนี้มันแพงคือทุกอย่างมันแพงน้ำตาลข้าวเหนียวใบตองอะไรมันแพงเดี๋ยวนี้โลกิโลละเก้าสิบบาทลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ ส่วนมากจะเข้ามาซื้อถึงบ้านเลยค่ะ
กลุ่มไหนคะ
ทางโรงพยาบาลตรังนี่ซื้อเยอะเลยค่ะแต่ละปี
อะไรนะ
เมื่อปีที่แล้วก็ตำไปประมาณสี่กระสอบข้าวเหนียวนะคะปีนี้ก็ห้ากระสอบค่ะ เพิ่มกว่าปีที่แล้วก็ประมาณหกร้อยกว่าลูกค่ะ ค่ะ